เลือกตำแหน่ง GPS เหรอ
ไม่ใช่มันคือกองมาเกาะที่แม่จะไปอ่ะ
อืม
เอา
มอเตอร์เวย์
แม่บอกว่า
มุ่งหน้าระยองครับ
เลือกตั้งอะเหรออ๋อเลือก
บรรยากาศ
แล้วเลือกเสร็จเรียบร้อย
ร้อนๆครับ ครับผม ฝั่งขวามือขาเข้ากรุงเทพนะครับ ซ้ายมือนี่มุ่งหน้าระยอง
ไม่เอาถือ
ให้รับชมบรรยากาศครับ บรรยากาศ รถเยอะเลยครับวันนี้วันอาทิตย์ ที่ 7 พฤษภา 2566นะครับ รถเยอะมากเลยครับ ครับมุ่งหน้าระยองมอเตอร์เวย์ บางปะอินระยองนะครับ